จงเฉยชากับคำดูถูกนินทา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคนที่นินทาหรือดูถูกคนอื่นนั้น จริง ๆ แล้วเขามีปม หรือเขามีปัญหา หรือเขามีชีวิตที่ไม่ได้ดีมากอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ถ้าเขามีชีวิตที่มีความสุขอยู่ หรืออยู่ดีกินดี คิดดีพูดดีทำดี วันนี้จะมีเวลาไปใส่ใจหรือไปคิดลบเรื่องคนอื่นหรือเปล่า แต่เพราะวันนี้เขาไม่ได้มีอย่างที่คนอื่นเขามีไงคะ ก็เลยต้องดูถูกนินทาเพื่อแก้ปมของตัวเอง ดังนั้นจงอโหสิกรรมและให้อภัยนะคะ กับคนที่เขาดูถูกนินทาว่าร้ายคุณ อโหสิกรรมกันจะได้ไม่ต้องจองเวรจองกรรมกัน เราไม่จองเวรเขา ส่วนเขาจะจองเวรเราหรือเปล่านั้นมันเรื่องของเขาค่ะ ปลดโซ่ออกจากหัวใจของตัวเรา ปลดโซ่ออกจากความคิดของเรา ปลดโซ่ออกจากความรู้สึกของเรา โซ่ไม่ได้เอาไว้ล่ามมนุษย์นะคะ เอาไว้ล่ามอย่างอื่น ดังนั้น ไม่ปล่อยตัวเองนะคะ ให้เจ็บปวดยาวนานกับคนที่ไม่รู้จักกันและตัดสินเราเพียงแค่ชั่ววินาทีค่ะ รักนะคะ ถึงบอกอยากเปลี่ยนชีวิตคลิกโปรไฟล์ครูสิตาไปเรียนรู้คลิปฟรีค่ะ